ครับวันนี้เดี๋ยวมาดู งานปูกระเบื้องพื้นนะครับ แต่ว่าเราจะปูแถว หาแนวหาฉากแถวแรกไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ เนี่ยครับ นี่คือยี่ห้อของกระเบื้องนะครับ จะเป็นไทเทเนียม 60x60 ลายเหมือนลายไม้นะครับ แต่เป็นสีเทาๆนะครับ ขั้นแรกเราต้องปู ของเราปูเราจะหาแถวแรก หาฉากให้ได้ก่อนนะครับ แล้วก็ ทำคันนะครับ เรียกคันนะครับ ให้ได้แถวแรกนะครับ จัดฉากให้ได้ให้ดีนะครับทำระดับให้ได้ เราก็จะปูแถวแรกให้ได้ก่อนนะครับ ทิ้งไว้วันหนึ่งนะครับ ทิ้งไว้คืนหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเช้าจะได้ปูต่อ เนี่ยแต่กระเบื้องตัวนี้นะครับ กระเบื้องลายนี้ จะปู เข้าใจยากนิดนึงเพราะว่าแทนที่เราจะปูกระเบื้องทีละแถวใช่ไหมครับ แต่เราต้องมาคัดกระเบื้องออกภายในกล่องหนึ่งจะมี4แผ่น เราต้องคัดออกเป็นสองกองสองอย่างนะครับ อย่างละ2แผ่นนะครับ ไม่งั้นปูลายจะไม่ต่อกันนะครับ กระเบื้องจะเป็นอย่างนี้เนี่ยภายในกล่องหนึ่งจะมี4แผ่นอย่างเงี้ยนะครับ ต้องแยกออกนะครับ ถ้าเราปูแถวยาวอย่างเงี้ย ลายจะไม่ต่อกันนะครับ นี่ครับต้องเป็น4แถวไอ้4แผ่นอย่างนี้นะครับ2แถว ไม่งั้นลายจะไม่ต่อกันนี่ลายพอปูเสร็จแล้วจะต่อกันอย่างนี้นะครับ เป็นนี่นะครับ นี่อันนี้ผมให้ดูตอนเสร็จปูเป็นคันไว้เสร็จแล้วนะครับ แต่คันทางนี้ยังไปไม่ได้เพราะว่ายังเกะกะของนะครับ จริงๆจะต้องปูคันเป็น4แยกนะครับ4ทาง เดี๋ยวผมจะให้ดูขั้นตอนก่อนที่จะปูเป็นอย่างนี้นะครับผม
ครับการปูของเราก็จะปูเหมือนทั่วๆไปนะครับ ใช้ปูน ผสมทรายเปียกแห้งๆให้เป็นฝุ่นๆหน่อยนะครับ ไม่ถึงกับฝุ่นนะครับ หมาดๆนะครับ รองพื้นก่อนแล้วเอากระเบื้องมาลง ทาบให้ได้ใกล้เคียงกับระดับก่อนนะครับผม เสร็จแล้วพอเราได้ระดับแล้วคิดว่าได้ระดับชัวร์ๆแล้วก็เอาปูนกาวนะครับ ปูนกาวลงอีกทีหนึ่ง ปูนกาวก็จะทำได้หลายวิธีนะครับ แต่ของเราจะทำด้วยวิธีเอามาลงที่หน้าพื้นปูนเลยนะครับ แต่บางท่านก็จะใช้ที่ เอาปูนกาวแปะที่ท้องกระเบื้องนะครับ ใช้เกียงหวีก็แล้วแต่ถนัดนะครับ นี่ของเราถนัดทำนี้ ครับ แล้วก็ปูไป ไล่แถวแรกให้ได้ก่อนนะครับแถวแรกต้องได้เอ็นได้ระดับเลยนะครับผมได้แนวได้ฉาก อันนี้ตัวนี้ลองวางดูลายกระเบื้องนะครับผม ว่าลายกระเบื้องต้องคัดแล้วก็ถึงจะปูได้นะครับ เราจะไล่ปูแถวแรกก่อนนะครับวันนี้แถวแรกกับแถวฉากนะครับเพื่อจะหาฉากไว้ก่อนพอแห้ง แล้วเดี๋ยววันต่อมาเดี๋ยวเราจะได้ปู แถวต่อไปนะครับ เนี่ยครับการปูจะจับฉากยาวไป ผ่าห้องไปให้ได้นะครับเพราะเวลาปูทีหลังเราจะปู3คน4คนก็ได้แต่วันนี้ต้องปูคนเดียวก่อนนะครับ คนเดียวหรือ2คนเนี่ยนะครับเพื่อให้ได้ฉากให้ได้ระดับก่อนนะครับ แถวเนี้ยสำคัญที่สุดนะครับแถวแรกถ้าแถวแรกมีปัญหาแถวต่อไปก็จะไปไม่ได้เลยนะครับเพราะกระเบื้องร่องชิดนะครับ เช็คระดับให้ชัวร์ๆนะครับผม ลากยาวให้ได้แล้วก่อนจะเลิกงานก็ต้องเช็คอีกรอบหนึ่งนะครับผม เพื่อความแน่ใจเพราะว่าถ้าขยับนิดนึงนี่ก็ ไปลำบากกันนะครับผมได้รื้อแน่เนี่ยครับทำเป็นสามแยกไปก่อนแล้วกันนะครับ ครับ วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับผมทำแถวฉากให้ได้ก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาปูต่อนะครับผม ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับขอบคุณมากครับ